ผมเป็น software developer คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงคลิปหนึ่งที่เพื่อนผมส่งมาให้เมื่อไม่นานนี้นะครับ ผมก็จะมีเพื่อนที่ชอบเรื่อง tech เหมือนกันนะครับ จะคอยส่งคลิปหากันแลกเปลี่ยนความรู้อยู่ตลอดนะครับ แล้วคลิปนี้มันเป็นคลิปที่อันเดรคาพาตี้นะครับ ซึ่งเหมือนเคยเป็น หัวหน้าแผนก Autopilot Vision นะครับ น่าจะเป็นพวกระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของ Tesla ครับ ซึ่งเขาก็มากล่าว speech เกี่ยวกับ ซอฟต์แวร์ในยุคปัจจุบันนะครับ ในยุคที่แบบ AI มันกำลังเด่นกำลังแบบว่าฮิตกันนะครับ ว่าซอฟต์แวร์ในยุคนี้มันเป็นยังไงบ้าง แล้วมันเปลี่ยนผ่านมาตามกาลเวลายังไงบ้างนะครับ อย่างเช่นซอฟต์แวร์ตอนนี้กับเทียบกับซอฟต์แวร์ ประมาณ 5 ปีที่แล้ว 10 ปีที่แล้ว คือมันแตกต่างกันมาก ๆ เลยนะครับ แตกต่างกันเรื่อง AI นั่นแหละครับ ว่ามันเข้ามาเปลี่ยนแปลงซอฟต์แวร์ยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแชร์ไว้ในลิงก์ description ข้างล่างนะครับเผื่อเพื่อนๆอยาก เข้าไปฟังด้วยนะครับ แต่ว่าข้อคิดที่ผมได้จากคลิปนี้จะเป็นเรื่องของ การทำซอฟต์แวร์ในยุคปัจจุบันครับว่ามันแตกต่างจากสมัยก่อนยังไงบ้าง แล้วก็มันเชื่อมโยงกับผม เพราะว่าผมก็รับสร้างพวกเว็บแอปพลิเคชันต่างๆ ใช่ไหมครับ มันก็เห็นชัดนะครับว่ามันเปลี่ยนแปลงในคลิปเนี่ยเขาพูดในคลิปเขาก็จะอธิบายใช่ไหมครับว่า ดูจากซอฟต์แวร์ทั้งหมดที่ถูกสร้างมานะครับ ช่วงนี้กับช่วง 5 ปีที่แล้ว 10 ปีที่แล้วมันเปลี่ยนแปลงมายังไงบ้างใช่ไหมครับ แล้วท้ายสุดเนี่ยเขาก็ทำ demo สั้นๆ ให้ดูว่าเขาสามารถสร้างแอปขึ้นมาแอปหนึ่งนะครับ เป็น แอปน่าจะแอป เมนูอาหารออนไลน์นะครับ สามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วย prompt ของ AI เลยครับ ก็คือป้อน prompt เข้าไปว่าอยากช่วย สร้างแอปนี้ขึ้นมาให้หน่อยนะครับ เป็นแอปเมนูอาหารออนไลน์ แล้วก็มันสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ สำคัญตรงนี้คือการสร้างแอปเนี่ยมันง่ายมาก เขาแค่พิมพ์ prompt ไปไม่กี่ prompt นะครับ แล้วก็รอมันป้อนโค้ดออกมาใช่ไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาใช้เวลามากที่สุดเนี่ยก็คือการนำแอปไปวางไว้ที่ hosting ครับ เพื่อให้ คนภายนอกเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานแอปได้นะครับ ให้ใครก็ได้ที่ มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ สามารถพิมพ์ URL นี้มาแล้วก็ เข้าใช้งานแอปได้ครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาใช้เวลานาน แล้วก็สิ่งที่จัดการเรื่องอาจจะเป็น จัดการไม่ให้แอปโดนแฮ็กนะครับ ให้แอปมันเสถียร มีความ secure ไม่โดนแฮ็กแล้วก็ สามารถใช้งานได้ตลอดเวลานะครับ uptime 100%ไม่มี downtime เลยนะครับ แล้วก็อาจจะเรื่องเกี่ยวกับระบบ login การตรวจเช็ค user ที่เข้ามาว่าเป็น user ที่ ล็อกอินเข้ามาจริงๆ เป็นลูกค้าเราจริง ๆ ไม่ได้เป็น แฮกเกอร์หรืออะไรอย่างงี้ล็อกอินเข้ามาครับ เรื่องพวกนี้จะเป็นเรื่องที่ใช้เวลาในการทำนะครับ ซึ่งผมก็เหมือนคิดย้อนกลับไปมันก็จริงนะครับสำหรับผมคือโปรเจกต์ที่ผมทำ ในช่วงนี้ครับ การเขียนโค้ดหรือว่าออกแบบอะไรเนี่ยมันก็ใช่ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้ใช้เวลานานเท่าอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นการวางระบบ การทำให้ระบบเสถียรแล้วก็จัดการเรื่อง privacy ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ ใช้เวลาทำนานที่สุดนะครับ ซึ่งผมก็มันก็ทำให้ผม ครุ่นคิดนะครับว่า ถ้า คือเรื่อง AI อย่างเงี้ยครับมันอาจจะสามารถเข้ามาแทนโปรแกรมเมอร์ที่เขียนพวกโค้ดที่เป็น โค้ดต่างๆของแอปของเรา เพราะว่ามันสามารถ gen ตรงนี้มาได้ง่าย แต่ว่าสิ่งที่อาจจะ ยัง ทดแทนไม่ได้เนี่ยก็คือการวางระบบต่างๆ การจัดการเรื่อง hosting เรื่องวางระบบหรือทำให้มัน เสถียรอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ยังต้องมีคนทำอยู่ในจังหวะนี้นะครับ ในอนาคตอาจจะมี AI ที่สามารถ เข้ามาช่วยตรงนี้ได้ครับ ซึ่งอันนั้นก็คืออีกจุดหนึ่งของเขาที่เขาพูดถึง ใน speech ของเขาครับ ก็คือ อาจจะมี agent ต่างๆ ในอนาคตที่สามารถ เข้ามาจัดการเรื่องพวกนี้ให้ได้เลย คือเราก็ป้อน prompt ไปเหมือนกันว่าเออช่วยเอาระบบเนี้ยไปวางขึ้น hosting ให้หน่อยซิแล้วก็ ช่วยจัดการเรื่องระบบ login ให้เสถียรให้หน่อยซิแล้วให้ agent มันทำให้เราเลย ปัจจุบันเนี่ยเราต้องทำเองนะครับ แต่ว่าการที่เราทำเองเราก็ไม่ได้เขียนโค้ดนะครับ เราแค่เข้าไปที่พวกเว็บ hosting ต่างๆ แล้วก็กดคลิก ตั้งค่าต่างๆ ว่าเราอยากให้เว็บเราเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาก็ น่าจะมองว่ามันทำได้ในอนาคตด้วยการใช้พวก agent ต่างๆครับ ซึ่งถ้าสรุปผมก็มองว่าสำหรับงานที่ผมทำงานวางระบบหรือว่างานจัดการให้แอปเสถียรตรงนี้คือ process ที่ใช้เวลานาน แล้วก็ยังใช้ AI แก้ไม่ได้ ในจุดนี้ครับผม ครับ ก็ผมคิดว่ามันเป็น คลิปที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่ามันก็จะ มีผลกับ งานเราในอนาคตครับ อาจจะเป็นพวกงานวางระบบงานทำให้แอป เสถียรที่จะมีคนอยากจ้างนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นงานที่ยังทดแทนไม่ได้ด้วย AI ในตอนนี้ครับผม ครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็ พิมพ์มาบอกผมได้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้วิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ